ต้นฉบับบันทึกผมอยากรอดเนี่ยมันเริ่มมาจากออนไลน์ ซึ่งเรา JAPOC เนี่ยก็โคตรจะอยากทำเล่มจริงออกมาวางหน้าร้านเลย คืออยากจะให้ไม่ว่าใครก็ตามที่หยิบบันทึกเล่มนี้มาถือเอาไว้ในมือก็จะฟึบไปเป็นผู้รอดชีวิตในโลกล่มสลายที่เก็บบันทึกนี่ได้ทันที เพราะงั้นความสมจริงของกระดาษที่กรอบรอยขาดรอยเลอะก็เลยสำคัญมากในความเห็นเราอะนะ ซึ่งพอคิดว่ามันต้องใช้แรงเวลาและก็เงินทุน เราก็วาร์ปจากโลกจินตนาการกลับมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงทันที น่ามหัศจรรย์มาก แต่ไอความรู้สึกที่ว่าเราอยากจะทำประสบการณ์เอาชีวิตรอดในโลกล่มสลาย ให้มันออกมาจับต้องได้เนี่ย มันยังติดอยู่ข้างในใจเราอยู่ น่ากลัวมาก ฉันถูกผีไอเดียหาทำตามหลอกหลอน ฉันก็เลยไล่ผีด้วยการลดทอนไอเดียการทำเล่มบันทึก 300 หน้านั่นน่ะสู่แพ็คซองจดหมายแทน มันก็คือโปรเจกต์ Lost Letters นั่นเอง จดหมายที่ถูกเก็บได้ในโลกล่มสลายให้เหมือนกับว่าคุณคนที่ได้รับจดหมายไปเนี่ย เป็นผู้รอดชีวิตที่พบจดหมายของผู้รอดแปลกหน้าในสถานที่รกร้างต่างๆ เย้ ในที่สุดผีไอเดียหาทำที่ตามหลอกหลอนฉันก็หายไป JAPOC ได้ส่งต่อประสบการณ์ส่วนหนึ่งของผู้รอดชีวิตในโลกล่มสลาย ให้ผู้คนในโลกปกติได้ในที่สุดประสบการณ์ที่ว่าหาครอบครองได้จากลิงก์ในโปรไฟล์